ดิฉันชื่อนางสุภาพคำพลวน ค่ะ เป็นพนักงานบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ ลักษณะการทำงานของดิฉันนะคะ มันจะแบบ ติดสติกเกอร์ที่โครงรถ แล้วมันก็จะมีการก้มเงยในการทำงาน คือการถอดจิ๊กทำให้เราเจ็บหลัง ตอนนั้นน่ะปวดที่หลัง แล้วก็ลงขาชาตรงส้นเท้าอะค่ะ เดินไม่ค่อยไหว มันจะปวดมากอะค่ะทำงานก็ยืนนานเงี้ย เราก็จะเจ็บที่ขายืนไม่ได้ บางทีเหมือนจะล้มเลย เราเจ็บมาก แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันลำบากมากค่ะ เดินก็ไม่ไหว ทำงานก็ไม่ค่อยไหว ต้องหยุดงานบ่อย เวลากลางคืนมาก็นอนไม่หลับอะค่ะ ปวดทรมานนะคะ
ในกรณีคุณสุภาพเนี่ยมาด้วยอาการปวดหลัง มีอาการร้าวลงขานะครับระยะเวลานี้น่าจะ เจ็ดแปด ปีละในช่วงหลังเนี่ยอาการแกค่อนข้างเยอะขึ้นเคยรักษามาด้วยกันกินยาฉีดยาทำกายภาพแล้ว รู้สึกว่าอาการไม่ดีขึ้นเราก็เลยทำการตรวจแล้วก็ เข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะครับพบว่าหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่บริเวณ กระดูกช่วงเอว
ใช่ค่ะ อธิบายค่ะว่าเออเราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะ คือทานยาแล้วฉีดแล้วคือเรารักษามา มันไม่ดีขึ้นคุณหมอเลยแนะนำเคสสุดท้ายค่ะผ่าตัด
ด้วยความที่ผู้ป่วยเนี่ย อาการเป็นมาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ได้รับการรักษามาพอสมควรแล้วซึ่งเราก็ได้ เสนอการผ่าตัดแบบส่องกล้องการผ่าตัดที่แผลนี่น่าจะเล็กที่สุดเพื่อเอาบริเวณหมอนรองกระดูกที่มีการกดทับเส้นประสาทออกทำให้เส้นประสาทเนี่ยโล่งขึ้นครับคุณสุภาพนี่ก็สนใจทางด้านการส่องกล้องก็เลย อธิบายแล้วก็ทำการผ่าตัด ใช้วิธีส่องกล้องเข้าไปนะครับ
ค่ะ
แผลมันก็จะขนาดเล็กแล้วก็ใช้เวลา
กลัวมากค่ะคือตอนอาจารย์หมอแนะนำให้เราผ่าตัด เราคือยึดติดอยู่กับความคิดเดิมๆ คือคนอื่นผ่าตัดมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว การใช้ชีวิตประจำวันเขาจะไม่เหมือนเดิม รักษาตัวนาน กลับไปทำงานไม่ได้ เดินไม่ได้เงี้ย เครียดมากค่ะ กังวลมากในเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ยอมเปิดใจค่ะ แต่พอคุณหมออธิบายเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดนะ จะมีแผลไม่เยอะ การรักษาตัว ก็ไม่นาน พักฟื้นไม่นานอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยมั่นใจแล้วก็อยากหายด้วยค่ะ ใช้เวลาตัดสินใจหนึ่งเดือนค่ะ
เข้าบริเวณด้านหลัง พอเข้าไปถึงเราก็ตัดพวกเนื้อเยื่อที่มันกด สำหรับการผ่าตัดส่องกล้องกระดูกสันหลังเนี่ยข้อดีแน่นอนว่าเป็นแผลเล็กนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการบาดเจ็บหลังการผ่าตัดเนี่ยก็จะน้อยกว่าเพราะเราไม่ต้องไปบอกลอกหรือว่าไปทำการเลาะกล้ามเนื้อที่เราไม่ต้องการที่จะเลาะไม่จำเป็นนะครับทำให้อาการปวดหลังผ่าตัดเนี่ยน้อยกว่าผู้ป่วยก็สามารถ อยู่ในโรงพยาบาลได้สั้นกว่าอาจจะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองนะครับ
นอนแค่หนึ่งวันค่ะ เป็นระยะที่สั้นมากในการผ่าตัด ก่อนผ่าตัดเรากังวลอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอฟื้นขึ้นมาปุ๊บ เออเราก็ลองยกเทสขาดูก่อนอะไรเงี้ย เออเรา ว่าเราดีมากแล้วก็หลังการผ่าตัดนี่คือชีวิตเราเปลี่ยนไปเลยค่ะตกใจมากค่ะเพราะจากการที่เคยผ่าตัดมามันต้องใช้เวลากว่าจะลุกเองได้ต้องมีคนช่วยพยุงลุกแต่ที่คุณหมอผ่าตัดส่องกล้องให้ คือเราสามารถลุกได้ด้วยตัวเองหลังจากครบชั่วโมงที่คุณหมอให้เรานอนพักฟื้นแล้วลุกเดินได้ค่ะ
หลังผ่าตัดเนี่ยผู้ป่วยให้ความพึงพอใจค่อนข้างมากนะครับ ก็อาการที่เคยปวดมานานลักษณะหลายปี อาการปวดร้าวลงขาอาการปวดหลังปวดก้นกบเนี่ยอาการเหล่านั้นดีขึ้นนะครับ ผู้ป่วยก็สามารถที่จะกลับไปทำงานใช้ชีวิตประจำวันได้โดยคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้น
ตอนนี้แตกต่างกันมากค่ะเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะคือไม่ต้องทรมานเดินได้นอนหลับไม่ต้องกังวล ดีขึ้นเยอะมากค่ะทำงานเราก็ทำได้ เราตัดเรื่องที่เรากลัวทุกสิ่งออกไปกลัวทุกอย่างกลัวจะเดินไม่ได้กลัวจะทำงานไม่ได้กลัวใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้แต่พอเราได้ผ่าตัดมา เรากลับเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือคือชีวิตเราเปลี่ยนไปมากค่ะ ตัดสินใจไม่ผิดเลยค่ะบอกตรงๆว่า ชีวิตเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ